สวัสดีค่ะ ยินดีเข้าสู่ช่องปู่ผ่องย่าพา family นะคะ สวัสดีเช้าวันเสาร์ที่หกมีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่เนาะ ขึ้นมาซ่องอันเบิ้งเฮือนเบิ้งซ่านให้อ้ายค่ะ บ้านลุงเสือป้าสานะคะเนี่ย มาเบิ้งก่อนนะ มะเขือไก่เพิ่นค่ะพี่น้อง ฝนมันตกเนาะมาเบิ่งก่อนเด้อว่าหน่อไม้พอสิออกบ่เนาะหน่อไม้ไร อันนี้หน่อไม้ไรเด้อพี่น้องเด้อ อยู่ข้างเล่านี่ล่ะ หลายกออยู่เด้อค่ะ บ่ออก ยามแรงเนาะ กอบากใหญ่นึงค่ะหลายกอค่ะคนละไง มดแดงมดแดง แดงเนืองก็บ่ออกเนาะ รถไถรถไถ มาดูบรรยากาศท้องทุ่งนากันนะคะวันนี้ ลุงเสือมาทำบ้านอยู่ที่นานะคะ พ่อแบ่งให้สร้างบ้านนะคะ อันนี้น้องน้ำแห้งเบิด ฟางข้าวนะคะที่สี สีเข่าเนาะฟางกระกองไว้ เดี๋ยวอีกหน่อยฝนตกลงมาบ่อยๆเดี๋ยวก็จะได้กินเห็ดฟางนะคะ เก็บบหวาดบไหวได้แล้วค่ะพี่น้อง เห็ดฟางมันจะเกิดขึ้นเองนะคะตามธรรมชาติเลยค่ะ มันเคยมีเชื้ออยู่ตรงนี้ได้เก็บกินทุกปี เพิ่นกะสีเข่าแล้วเพิ่นกะ เห็นมันกองไว้ยังสี่แหละค่ะพี่น้อง โอ้ปูพองเราเห็ดคันนาได้ปีนี้ ปูพองจะทำนานะคะพี่น้องวันนี้ปีนี้ มันเห็ดคันนาไว้แล้วเดี๋ยวไปเบิ่ง ปูพองเห็ดคันนา ปกติลุงเสือปลูกมันแล้วมันไม่งามเนาะ ปูพองเลยมาเห็ดคันนาเรียบร้อยจ้างรถไถ เห็ดคันเทนาไว้แล้วจะทำนา เนี่ยค่ะ นาปูพอง บ่หลายดอกค่ะพี่น้องพอได้เห็ดอยู่เห็ดกินนี่แหละ แล้วก็แบ่งให้ลูกเต้าสร้างบ้านกัน บกม่วงปลาเบิดละบ่บกม่วงปลา เงียบเหงามากลุงเสือไม่อยู่ แก้วมังกรก็มีนะคะพี่น้อง ต้นแก้วมังกร ต้นมะม่วงพร้าว โอ้หน่อไม้เพิ่น หน่อไม้ไร่เด้อค่ะพี่น้องนี่ โอ้ยทำไมป้าสาไม่เอาไปขายเนาะนี่มันจะเน่าหมดแล้วเด้อนี่หน่อไร่นะคะนี่ อัดไว้เนาะอัดใส่ถุงไว้ เน่าหมดแล้วเนี่ยโอ้ยเดี๋ยวแอดจะเก็บไปทิ้งให้ อันใดกินได้ก็ไปกินเนาะค่ะพี่น้องเนาะ คุณนะเน่าหมดแล้ว อันนี้คือเน่าทั้งหมดเลยนะคะพี่น้อง เน่าหมดเลยเด้อ ภาษาเอ้ย ลุงบิดเอ้ย เดี๋ยวสิเก็บไปถิ่มให้เด้อค่ะเด้ออันนี้เน่าเบิดอันนี้โอ้แต่เสียดายดีเนาะ หน่อไม้ไล่ล้วนๆเลยเด้อค่ะเนี่ย คุณนะก็ยังเหลือหลายอยู่ดอกว่าค่ะ คือบ่เอาไปขายอยู่บ้านกกอกเนาะ หน่อไม้ไล่เด้อค่ะเด้อแกงแซ่บๆเลยนี่ ช่วงที่มันออกมันก็ออกเยอะมากเลยเนาะ ช่วงอันดำหน้านะคะพี่น้องเพิ่นก็อัน หามาอัดไว้เนาะค่ะเนาะเป็นวิธีถนอมอาหารอีกแบบนึง ยามแรกมากก็เอาไว้แกงกินเนาะค่ะยังเหลือหลายอยู่ดอกวะแต่เสียดายอันที่มันเน่าๆนี่นะ เดี๋ยวเอาไปทิ่ม ที่เห็นอยู่นี้คือต้นมะกอกนะคะพี่น้อง ต้นมะกอกเด้อค่ะเด้อ ต้นมะกอกใส่ส้มตำเนี่ยแหละค่ะ เบิกมันล้นเต็มพื้น ยามมันหลายมันก็หลายเนาะเก็บบ่หวาดบ่ไหวแม่นเบิดละค่ะนี่มะกอก อันนี้คือมันสองพันปีนะคะปลูกไม่เคยขุดเลยนี่ลุงเสือนี่ สองปีค่ะไม่ใช่สองพันปี ปลูกไว้ซื่อๆบ่ขุดแล้ว สำหรับคลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้ก่อนนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่องปู่ผ่องย่าพา family ด้วยนะคะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ